ชื่อเล่นชื่อแป้งค่ะ มาเรียนก็ มาเรียนสักคิ้ว สามมิติลายเส้นค่ะที่มาเรียนที่เนี่ยดู search ในอินเทอร์เน็ตเอาแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเขา มี น่าสนใจมากอะค่ะคือดูหลายที่แต่ว่าสนใจที่นี่เพราะว่า ดูแล้วเขามีหลายอย่างคือการเรียนการสอนพอเข้ามาจริงๆการเรียนการสอนคุณครูอะไรนี่โอเคหมดเลยค่ะเป็นกันเองกับนักเรียนแล้วก็ เขาใจเย็นมากคุณครูนี่เขาสอนดีเขาใจเย็นกับนักเรียนขนาดนักเรียนนี่อายุเยอะกว่าคุณครูนะคะ <laughs> แต่เขาก็ใจเย็นสอนดีมาก โอเคปะ แล้วก็ สถานที่ก็มาเรียน สถานที่สะอาดค่ะสะดวกมาหาง่ายด้วย คนที่จะมาเรียนที่นี่เหรอคะมาเรียนได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบดีค่ะดีค่ะเขาสนใจนักเรียนดีมากเขา คุณครูก็สอนเข้าใจง่าย ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติคือทำให้ทุกคนเป็นคือถ้าคนไม่เป็นเนี่ย เขาต้องให้เป็นแล้วคุณก็ไปทำได้เลยอะไรขนาดนี้ค่ะ